กราบสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าการ์ดตัวนี้ครับ Prograde นะฮะ325 กิกตัวนี้ครับเป็น CF-Express Type B จ้ะมี R5 อยู่ด้วย มันจะมีตัว CF-Express Type A นะครับจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งก็ไปดูได้นะสำหรับคนที่ใช้ Sony นะครับผมทำแยกนะครับเพราะว่าเชื่อว่าคนที่ดู Sony เขาก็คงไม่มาดูตัวนี้นะ R5 ก็คงไม่ไปดู Sony นะเพราะว่าเขาก็คงจะใช้สิ่งที่ตัวเองจะใช้นะครับประมาณนี้ก็เลยทำแยกคลิปไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่องแรกก่อนเลยว่า ไอการที่ใช้ CF-Express เนี่ยนะครับมันปลดล็อกอะไรได้บ้างในตัว R5 นี้นะครับไปดูเรื่อง buffer ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเอาไปทางภาพนิ่งก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันครับโอเคครับในส่วนของ setting นะครับเราจะมาดู setting กันนะฮะก็คือถ่ายเป็น RAW บวก JPEG นะครับตัวนี้ RAW บวก JPEG เลยนะฮะ JPEG ก็มีนะฮะขนาดใหญ่สุดเลยนะครับ RAW ก็ไม่ใช่ C RAW นะ RAW แบบเต็มๆเลยนะฮะปึ๊บโอเค High Speed Plus นะครับตัวนี้High Speed Continue Plus เลยนะครับมาดูกันครับการ์ดตัวแรกที่ผมจะใช้นะครับเป็นตัวนี้นะครับเป็น US 1 นะครับห่วยๆเลยนะไม่ห่วยหรอกก็เป็นตัวท็อปของ US 1 แหละ Read เนี่ย170 นะ170 MB นะครับแล้วก็ Write เนี่ยนะครับอยู่ที่ 90เนี่ยประมาณเนี้ยนี่ตัวนี้นะครับใส่เข้าไป ซึ่งคนซื้อกล้อง130,000จะใช้ใบนี้กันไหมก็ไม่แน่ไม่รู้อ่ะอาจจะตังหมดแล้วไง
หมดตรงกล้อง
<laughs> หมดตรงกล้องแล้วหมดตรงกล้องโรงเรียนแล้วก็เลยใช้การ์ดอันเก่าไปก่อนอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวลองมาลองในส่วนของ buffer ดูครับ1 2 3หยุดแล้ว
แล้วกดทำต่อ
ทีนี้คือการเคลียร์ buffer ดูนะครับว่าจะใช้เวลาในการเคลียร์กี่วินาทีซึ่งผมก็จะขึ้นให้ดูแหละผมไม่นับผมขี้เกียจ
ขึ้นในโปรแกรม
<laughs> นี่ยังแดงอยู่นะจ๊ะนี่ครับ
ขึ้นทำยากกว่าขึ้นข้างนอกอีก
แดงอยู่ ยังแดงอยู่ แดงอยู่ ใช้เวลาเคลียร์เท่าไหร่ โอ้โหนานเหมือนกันนะเนี่ย การ์ดมันไม่เร็วมากนะครับตัวนี้
นี่ไปซื้อกาแฟรอแล้วปะ
เมื่อยเนี่ย ฝากเอามือไปทิ้งดิ เมื่อยกัน
ฝากกับมือมาเปลี่ยนก่อน
อ้าวโอ้ยนานเหมือนกันนะเนี่ย นานเหมือนกัน ยังแดงอยู่เลยเนี่ย เรียบร้อย
โอ้เป็น10 วินา
เป็นหลักหลายสิบอยู่โอเคถัดไปอีกทีหนึ่งเราอยากจะรู้ว่าพอ buffer เต็มเนี่ยนะเรากดต่อเนื่องได้ไหม1
บัฟเฟอร์ กดต่อได้ไหม
2 3 เต็ม ปล่อยไปแป๊บนึงกดต่อได้แต่มันก็จะเต็มไง
ปุ๊บ มันจะกลับไปเต็มเหมือนเดิม
ใช่ มันมีตัวเลข buffer ที่เหลือให้ด้วยเว้ยว่าเหลืออยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวลองกดต่อเนี่ย
ก็ฝืนก็เต็มได้เรื่อยๆ
หมดแล้ว พอกดไปที่ศูนย์เนี่ยเห็นไหมมันก็จะ ตอนนี้มันนี่อยู่อะไรเงี้ยเขียนอยู่ก็จะไม่ได้
เจ๋งว่ะ
นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตัวถัดไปกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้การ์ดต่อไปก็คือตัวนี้เป็น US2 นั่นเองนะตัวนี้จะเป็น US2 นะครับผมความเร็ว 300/299 นะอ่าน 300 MB เขียน 299 ตัวนี้พร้อมนะครับ คุณมีหน้าที่แค่ยืนเฉยๆเพราะว่าเราแค่จะถ่ายให้ดูเฉยๆว่ามันขยับ
มันถึงภาพใครจับ
พร้อม วันเดือน ปี
มาแล้วลูกจ๋าจุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เต็มปล่อย
รอ
เคลียร์
เส้นนี้คนขับรถมาเยอะเนาะมันมีหมู่บ้านข้างหลังด้วยเนาะ เป็นไง ความเร็วจี๊ด
โอ้ยเมื่อย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เต็มแล้วเรียบร้อยประมาณนี้นะครับสำหรับ US2 ไปดูตัว CF-Express กันครับมือสั่นมากโอ้ยและตัวสุดท้ายพระเอกของเราตัวนี้นะครับ Prograde นะครับเป็น CF-Express Type B นะครับแล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 1,700 กับ 1,500 นะครับเขียนอยู่ 1,500 นะครับอ่าน 1,700 นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันจ้า โอเค เรามาดูกันที่ CF-Express กันดีกว่านะจ๊ะโอเคพร้อมนะจ๊ะ
จ้ะ
1 2 3
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อหนูจ้า มันนานจังวะ
นานอยู่หมด ดูการเคลียร์
หมดแล้วรอ แล้วก็ยัดต่อ
ดูการเคลียร์ หมดแล้วเคลียร์แล้ว
เช็ดเค
สุดยอดแล้วก็รัวกันได้อีกรอบ
จะถามว่ายัดต่อได้ไหมเลยเคลียร์ไว้ที่
นี่รัวกัน ยาวๆ หวานหวานเจี๊ยบเจี๊ยบ หมดปุ๊บกดอัดต่อ กดเป็นช็อต กดเข้าไป
ไม่มีวันจะทำให้คุณ รอ
โอเคแล้วกันครับนี่คือการ test buffer นะครับว่ามันทำได้ดีขึ้นแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการปลดล็อกการถ่ายวิดีโอแล้วกันนะจ๊ะไป คุณต้องเดินใช่ไหมคุณอยากเดินโชว์ใช่ไหมโอ้ดูมือนิ่งไหม ฝึกกล้ามแขนเอ้ยอย่าสั่นเลย
เหมือนชน
เดี๋ยวก็โดนเจ้านายบ่นอีก ทีนี้นะครับในส่วนของเรื่องการปลดล็อกวิดีโอจริงๆผมอยากจะบอกว่าผมไป test มาแล้วครับแล้วก็จะมาพูดให้ฟังเลยว่ามันอะไรยังไงได้บ้างผม test ทุกการ์ดที่ผมมีเนี่ยแหละนะครับเริ่มต้นที่ UHS1 ก่อนเลยนะครับตัวเร็วน้อยสุดพูดอย่างนั้นแล้วกันถ้าในส่วนของวิดีโอเนี่ยวิดีโอ R5 เนี่ยถ่ายได้สูงสุด 8K ถูกไหม8K RAW นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าการ์ด US1 ไม่มีทางทำได้แน่ๆ 8K RAW ไม่ได้นะครับ 8K RAW นะครับ 8K Lite RAW 8K All I เนี่ยถ่ายไม่ได้นะครับ ส่วน 8K IPB แล้วก็ IPB Lite เนี่ยพอถ่ายได้นะครับ ผมลองกดไปเกือบนาทีก็ถ่ายได้นะ คาดว่า bitrate มันไม่น่าจะเกิน 300 เมกะบิต per sec นะครับ มันก็เลยถ่ายได้นะ ส่วน SD ที่ผมใส่ไปมันก็เป็น V30 นะครับ มันก็เกินอยู่แล้วนะ มันวิ่งได้ 300 อะไรประมาณนี้นะ ผมเอาไปลองใน A1 เหมือนกันนะครับ A1 เนี่ยเขาจะบอกตัวเลขเมกะบิต per sec ใช่ไหมอันไหนที่มันเกิน 300 ไปอย่างเช่น 400เงี้ยถ่ายไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 200 ถ่ายได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ 4K นะครับ ถ่าย 4K 50 เฟรม All I ไม่ได้ แต่ 50 เฟรม IPB ได้นะครับ แล้วก็ถ้าต่ำกว่านั้นนะครับ พวก 25 เฟรมได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ 4K ที่มันถ่ายไม่ได้นะครับ ก็คือ 4K High Frame Rate ที่เป็น 100 เฟรมหรือว่า 120 เฟรมตัวนั้นอ่ะถ่ายไม่ได้นะครับ ส่วน Full HD นะครับก็คือถ่ายได้หมดเลย ถ่ายได้หมดเลย High Frame Rate ที่ 100 เฟรม 120 เฟรมเงี้ยก็ได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค การ์ดถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการ์ด UHS-II นะครับว่าถ่ายอะไรได้บ้างถ่ายอะไรไม่ได้นะครับ ที่ถ่ายไม่ได้เลยนะครับก็คือ 8K 8K RAW ถ่ายไม่ได้นะครับ UHS-II 8K RAW Lite นะไฟล์เล็กหน่อยก็ไม่ได้นะครับ อันนี้นะฮะแล้วก็ 8K All I ไม่ได้นะครับ ส่วน 8K ที่เป็น IPB นะครับหรือว่า IPB Lite สามารถถ่ายได้แล้วก็ไม่สามารถถ่าย 4K 50 เฟรม All I ได้นะครับ 4K 50 เฟรม All I ไม่ได้นะครับ 4K 50 เฟรมถ้าเป็น IPB IPB Lite เนี่ยถ่ายได้นะครับ24 25 เฟรมถ่ายได้ไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้ R5 เนี่ยนะครับคือถ้าอยากจะไปถ่าย 4K 120 เฟรมหรือ 100 เฟรมที่เป็น High Frame Rate มันต้องไปเข้าสู่โหมด High Frame Rate นะครับซึ่งถ่ายไม่ได้นะครับ คือมันบังคับให้เป็น All I อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถ่ายไม่ได้นะครับประมาณนี้ เพราะว่า 50 เฟรม All I ยังไม่ได้เลย 100 เฟรมไม่เหลือครับ ทีนี้นะครับอันสุดท้ายก็คือ Prograde นะครับ ถ่ายได้หมดเลยนะครับ 8K RAW 8K อะไรเงี้ยถ่ายได้หมดเลยนะครับ คือปัญหาอย่างหนึ่งเลยนะของ CF-Express ที่ใช้บน R5 นะครับ ตอนที่เราเอา CF-Express Type B เข้ามาใส่ในกล้อง R5 เนี่ย มันจะไม่ได้ฟ้อง ถ้าเราเสียบ SD card เนี่ย มันจะฟ้องนะว่าถ่ายไม่ได้ ขึ้น0วินาทีอะไรเงี้ย แล้วก็ฟ้องเลยว่าตัวเนี้ยไม่รองรับถ่ายไม่ได้นะอะไรเงี้ย พอเป็นในส่วนของ CF-Express Type B เนี่ยนะครับ พอใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ มันไม่ฟ้องแล้ว มันเหมือนจะ setting ได้ทุกอัน แต่ปัญหาคือ CF-Express Type B เนี่ยมันมีหลายตัว มันไม่ได้ทำยี่ห้อเดียว มีของ Prograde มีของ SanDisk แล้วก็มีของ Lexar ก็มีของ Sony ก็มีด้วยนะครับ แต่ Sony ไม่ค่อยเห็นขายเลย Transcend มี Transcend อีกยี่ห้อหนึ่งประมาณนี้ แต่ที่หลักๆก็คือผมเคยใช้เลยนะครับ ก็คือในส่วนของ Transcend นะครับ แล้วก็ SanDisk พูดยี่ห้อไปเลยแล้วกันเพื่อที่แบบใครจะไปซื้อตามเนี่ยมันจะได้รู้เลยว่าคุณจะได้ประมาณไหนนะครับ คือ Transcend เนี่ยเขามี CF-Express Type B ด้วยนะครับ ตอนที่ผมลองใช้เนี่ยนะครับ ปัญหาเลยคือตอนที่ผมลองตอนนั้นนะ คือมันถ่าย 8K RAW ได้แบบประมาณ 10 วิไม่เกิน 20 วิอะไรเงี้ยราวๆเนี้ย10 วิไม่เกิน 20 วิตัด ซึ่งที่หน้ากล่องเนี่ยเราไม่เห็นมันอาจจะเล็กจนเรามองไม่เห็นหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่ไว้ก็ไม่แน่ใจไม่ทราบได้ แต่ว่าเราไม่เห็นปัญหาก็คือว่าหลายคนอาจจะคิดว่ามันใช้ได้อะไรเงี้ยนะพอไปดูในเว็บไซต์ของเขานะครับมันก็จะมีบอกไว้ว่าไม่รองรับตัว 8K ถ้าใครจะเอาไปใช้ 8K ไม่ได้แล้ว CFexpress ใส่เข้าไปมันก็ setting ได้หมดอะแต่มันถ่ายได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนึกภาพออกใช่ไหมครับแล้วก็ SanDisk ผมเคยใช้นะครับ SanDisk เนี่ยคือในเว็บไซต์ของเขาเองนะในเว็บไซต์ของ SanDisk เองเนี่ยไม่ได้เขียนตัวเลขว่า 8K ไว้นะครับไม่ได้เขียน resolution 8K ไว้แต่เท่าที่เอามาใช้ใช้ได้นะครับแล้วก็ในเว็บไซต์ของ Canon เองเนี่ยมีบอกไว้ด้วยนะว่าเข้าไปดูสินค้า R5 เนี่ยนะครับข้างล่างเนี่ยจะเขียนไว้เลยว่าการ์ด CFexpress ยี่ห้อนี้นี้ใช้ได้ไม่ใช้ใช้ไม่ได้เขาลองให้แล้วว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับในส่วนของ 8K นะครับซึ่ง SanDisk ใช้ได้ ทีนี้นะครับสุดท้ายก็เป็น Prograde ที่ผมได้ใช้นะครับก็คือถ้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาจะเป็นยี่ห้อเดียวเลยที่บอก minimum sustain write speed คือพูดง่ายๆว่าเป็นการเขียนที่มั่นคงที่จะไม่ต่ำกว่านี้ละ minimum นะครับก็คือไม่ต่ำกว่านี้ละก็คือเขาจะเขียนบอกไว้เลยมีเจ้าเดียวเองนะที่บอกเรื่องนี้นะครับว่าจะไม่ต่ำไปกว่านี้ คือเขาเขียนไว้ว่าจะไม่ต่ำไปกว่า 1,400ถ้าเป็นโคบอลตัวนี้นะถ้าเป็นตัวที่ผมใช้เนี่ยคือตัวโคบอลเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่า speed เนี่ยมันการันตีเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วมันก็ค่อนข้างที่จะคงที่อะไรเงี้ยนะครับก็ใช้กับตัวนี้ได้แบบสบายๆผมก็ใช้ถ่ายไปหลายอย่างแล้วนะครับลองไปหลายรอบแล้วนะครับในส่วนของตัวโคบอลตัวนี้นะก็คือใช้ถ่าย 8K RAW ได้สูงสุดได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา test เรื่อง speed กันดูนะครับนะอธิบายเรื่อง speed นิดนึงแล้วกันนะว่าเผื่อใครที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะซื้อการ์ดสักตัวเราจะดูเรื่องความเร็วของการ์ดนะครับเราจะดูกันที่ write speed นะครับก็คือเรื่องการเขียนของเขาเนี่ยนะครับว่าเขาเขียนได้เร็วเท่าไหร่นะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับเราเท้าความเลยแล้วกันเวลาการ์ดขายกันเนี่ยนะเวลาที่เอาความเร็วของการ์ดขึ้นมาโชว์นะครับมันจะมีค่าอ่านค่าเขียนใช่ไหมซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะฮะค่าเขียนเนี่ยมันจะน้อยกว่าค่าอ่านพูดง่ายๆก็คือ read เนี่ยนะครับเวลาที่เราเปิดดูไฟล์เปิดดูรูปเปิดดูอะไรเงี้ยผ่านการ์ดเนี่ยนะครับมันจะเร็วกว่าการที่เขียนลงไปในตัวการ์ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะดูความเร็วของการ์ดเนี่ยเราก็จะดูเรื่องการค่าเขียน ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเขาไม่ได้โชว์นะสิ่งที่เขาเอามาโชว์ก็คือความเร็วในการอ่านนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์เท่าไหร่ในการใช้งาน เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเราคือเราถ่ายภาพไงนึกภาพบอกว่าถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับมันต้องเขียนลงไปที่การ์ดทีนี้หลายๆคนสำหรับมือใหม่ที่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยนะครับก็เห็นว่าตัวเลขมันโอ้เร็วใช้ได้อะไรเงี้ยก็เอาแล้วนะครับซึ่งจริงๆต้องดูด้วยนะว่ามันเป็นค่าอ่านหรือเขียนนะครับซึ่งสมัยนี้นะก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับหลายๆแบรนด์เขาก็ลงกันหมดแล้วแหละก็คือบอกทั้งค่าอ่านค่าเขียน ชัดเจนนะครับให้ดูเลยว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแต่นะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้ค่าที่โชว์กันอยู่ตรงนี้มันเป็นค่าของการโฆษณานะมันเป็นค่า maximum ที่มันสามารถทำได้ ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะครับทุกการ์ดนะครับเหมือนกันหมดมันจะ drop ลงมานะครับมันจะวิ่งจริงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันไอ้ที่ค่าที่โชว์เนี่ยมันเป็นค่าของการโฆษณา เป็นค่าที่เขา test ในผลแลบนะครับก็เอามาพูดถึงมาพูดมาโชว์กันนะครับความแตกต่างของ Prograde ที่ไม่เหมือนเจ้าอื่นนะครับเจ้าอื่นก็แค่บอกว่า max speed ได้เท่าไหร่ write read อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าของ Prograde เนี่ยนะครับถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขานะครับเลื่อนลงมานิดเดียวเราก็จะเห็นแล้วครับว่าในส่วนของ Prograde นะครับจะบอกในส่วนของ minimum sustain write speed ไว้ด้วยนะครับก็คือเป็นค่าเขียนที่มันจะไม่ต่ำไปกว่านี้และมันเป็น minimum นะครับเป็น minimum sustain ก็ค่าคงที่นะครับค่าคงที่ของค่า speed เนี่ยนะมันจะไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วนะครับก็คืออยู่ที่ 1,400 นะครับถือว่าลดลงไปไม่เยอะนะผมมองว่าไม่เยอะเลยนะครับตามสเปคที่บอกมานะครับซึ่งเป็นเจ้าเดียวนะที่บอกไอ้พวก minimum sustain write speed อย่างเงี้ยนะครับมีเจ้าเดียวที่บอกเจ้าอื่นไม่บอกนะครับการันตีไว้เลยว่าคุณจะไม่ต่ำกว่า 1,400 แน่ๆถ้าคุณเขียนนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งก็ดีนะซึ่งก็ดีเพราะว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบได้เลยว่ามันเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยได้ลองการ์ดมาหลายยี่ห้อนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนที่อยู่ข้างนอกแล้วนะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าค่าต่ำสุดที่เขาทำได้เท่าไหร่นะมันอาจจะสวิงขึ้นเยอะก็แล้วแต่คุณภาพแล้วแต่ประสิทธิภาพในการทำของเขานะครับแต่ว่าอันนี้บอกไว้เลยว่านี่คือตรงนี้มันจะไม่ต่ำไปกว่านี้ก็ดีนะครับทีนี้นะครับพูดถึง Prograde นิดนึงแล้วกันนะครับในไหนๆก็พูดมาแล้วนะครับ
ในปี 2017 นะครับ บริษัทไมคอนเทคโนโลยีจากไอดาโฮ USA นะครับ ประกาศว่าจะเลิกทำการตลาดสินค้าแบรนด์ Lexar ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจของบริษัทนี้นะครับ เพื่อต้องการโฟกัสที่ธุรกิจหลักอื่นๆ มากกว่า Lexar เองเนี่ยเป็นแบรนด์ Flash Memory Card นะครับถ้าเป็น Memory Card เนี่ยคู่แข่งหลักๆ ก็เป็นพวก SanDisk พวกอะไรทั่วไปเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นไม่กี่เดือนนะครับ บริษัท Longsys นะครับจากจีนก็ประกาศว่าจะเข้ามาซื้อกิจการภายใต้แบรนด์ Lexar เข้ามาทำการผลิตและทำการตลาดต่อนะครับ ซึ่งแบรนด์ Lexar ตอนนี้ก็ยังมี แต่ว่ากลายเป็นว่าเปลี่ยนมือเป็นเจ้าของนะครับโดยการเทคโอเวอร์จากบริษัททางจีนนะครับหลังจากนั้นในปี 2018 นะครับทีมผู้บริหารเดิมของ Lexar นะครับนำโดยคุณเวส บริเวอร์นะครับก็ประกาศเปิดบริษัทเลย Prograde Digital นะครับก็ใช้ความรู้และเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วฮะต่อยอดผลิตการ์ดหน่วยความจำโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็น high-end นะครับสำหรับช่างภาพมืออาชีพเป็นหลักเลยนะครับบริษัท Prograde Digital นะครับสำนักงานใหญ่จะตั้งอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับแต่ว่าในส่วนของโรงงานผลิตหน่วยความจำเนี่ยจะตั้งอยู่ประเทศไต้หวันนะครับซึ่งเป็นประเทศที่ผลิตชิปอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับ
ส่วนในส่วนของพวกฟังก์ชันทั้งหลายแหล่นะครับว่าพวกการรังสีเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยนะครับก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็การใช้งานที่สภาพอากาศโหดๆนะครับ-10 ลบอะไรเงี้ยสามารถใช้งานได้นะครับส่วนวัสดุนะครับด้านนี้เนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของเหมือนเป็นโลหะครอบไว้อีกทีนะครับแล้วก็พลาสติกนะฮะพลาสติกสีดำๆนะฮะ ด้านนี้ก็เป็นโลหะครอบไว้นะครับ โลหะหรือเปล่าวะ เป็นโลหะแหละนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ที่ผมมาเป็นตัวสีโคบอลต์ของเขานะฮะตามซีรีส์เขานะฮะในตัวนี้เป็นโคบอลต์ถ้าเป็นตัวสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ speed ช้ากว่าตัวนี้นะครับ ตัวสีโคบอลต์เนี่ยคือตัวสุดของเขานะณตอนนี้นะครับ ก็วัสดุอุปกรณ์ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูมันจะมีไอ้ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตรงไอ้ข้างบนเนี่ยนะครับ ให้ตัวได้นิดหน่อยเนี่ยมันยุบได้หน่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใช้งานร่วมกับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น card reader ของเขานะครับ เป็น card reader ที่เป็น dual slot นะครับ พอร์ตหนึ่งก็จะเป็น CFexpress Type B นะครับ พอร์ตล่างก็จะเป็น SD US2 นะครับสามารถใช้งานได้ 2 อันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือผมชอบมากเลยนะคือในส่วนของการเป็นแม่เหล็กนะมีแม่เหล็กด้วยดูด แบบนี้ดูดได้นะครับ ก็คือสำหรับคนที่เอาไปแปะเคสคอมพิวเตอร์ของคุณอะไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนก็แปะไว้กับเคสก็โอเคเลยนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของสาย USB Type C นะครับนี่ต่อสายเข้ากับ MacBook ตัวนี้นะครับวิธีการเอาไฟล์จากตัวการ์ดไปลงที่คอมมันก็มีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใช้แบบ card reader แบบนี้ก็ได้ หรือว่าใช้สาย USB นะครับต่อจากกล้องเข้าไปที่คอมก็ได้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าในส่วนของความเร็วของสาย USB ผมไม่แน่ใจว่าของที่กล้องเนี่ยเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะครับ ส่วนสเปคนะครับของเจ้าตัว card reader ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรองรับ USB 3.2 Gen 2 นะครับ ก็ความเร็วอยู่ที่ 10 Gigabit per sec หรือว่าถ้ามาเป็น MB per sec นะครับ Megabyte per sec ก็ประมาณ 1,200 1,200 500 อะไรประมาณนี้นะครับ พอได้ยินสเปคแล้วผมก็จะเล่าต่ออย่างนี้ครับว่าตัว minimum sustain write speed ของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกไว้ว่า 1,400 ใช่ไหมผมว่ามันน่าจะทำได้ตอนที่ใส่กล้องแล้วกล้องมันเขียนไปที่ตัวมันจริงๆอะตัวการ์ดอะมันเร็วนะครับมันทำได้ แล้วก็ตอนที่ผม test CFexpress Type A เนี่ยนะครับค่า minimum sustain write speed ของตัว Type A เนี่ยที่ผมใช้กับ Sony เนี่ยนะครับตัวนั้นอะผมลอง test speed แล้วมันก็ไม่ต่ำไปกว่าที่เขาพูดไว้จริงๆนะครับ ส่วนตัวเนี้ย เราจะไม่สามารถ test speed ตรงนั้นได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะอย่างแรกเลย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้สเปคของตัว card reader นะครับ ซึ่งก็น่าจะเร็วที่สุดแล้วตอนนี้นะครับของ card reader ของ USB 3.2 Gen 2 เนี่ยนะครับเร็วที่สุดแล้ว 10 กิกะบิตมันก็จะยังอั้นอยู่นะครับ เพราะว่าการ์ดมันไป 1,400อ่ะนะครับต่ำสุดที่มันทำได้ 1,400 แต่ว่าตัวนี้ 1,200 มันก็จะมาอั้นที่ตรงนี้ อย่างที่บอกไปนะครับว่าปกติเวลาที่เรา test speed speed มันจะ drop ลงอยู่แล้วนะครับ มันก็ drop ลงช็อตนี้ช็อตหนึ่งแล้วก็จะมา drop ตรงนี้อีกรอบหนึ่งก็คือมันจะมาอั้นที่ตัว USB 3.2 นะครับของ card reader นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย speed ที่ได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ speed จริง ๆ ของการ์ดตัวนี้ที่การ์ดมันทำได้นะครับก็คือ 1,400นะครับที่บอกว่าต่ำกว่านี้ไม่มีแล้วของการ์ดนะฮะมันจะเป็นค่า speed ตอนที่ไม่ใช่ค่า speed ตอนกล้องเขียนได้จริง ๆ นะครับ กล้องเนี่ยเขียนเร็วกว่านี้นะครับเขียนใส่การ์ดเร็วกว่านี้นะครับที่เราจะ test เนี่ยนะครับก็คือเป็นการ test การดูไฟล์แล้วกัน มันก็จะเป็นค่า speed ตอนที่ใช้งานผ่านพวกนี้ว่าค่า speed write speed เท่าไหร่ read speed เท่าไหร่นะครับนี่เราจะไปดูที่คอมพิวเตอร์นะครับก็เปิดโปรแกรมไว้เรียบร้อยนะครับผม
เลือกในส่วนของ target file โอเค มันเป็นตัวนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค เอาเลยแล้วกัน ไปเลยนะครับปึ๊บเห็นไหมมัน drop ลงไปจริงๆนะครับ ตอนนี้มันก็จะวิ่งจริง ตอนนี้อยู่ที่วิ่งจริง หมายถึงว่าวิ่งจริงตอนที่ใช้ร่วมกับ card reader USB 3.2 Gen 2 แบบนี้นะครับ มันจะได้ที่ราวๆ600 แบบนี้แหละนะ นะครับ read กับ write พอๆกันเลยนะครับ 600 กว่าๆ630 อะไรเงี้ยนะครับ 620 กว่าๆอะไรเงี้ย read กับ write พอๆกันนะฮะมันก็จะอั้นอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราเอาไปใส่กับกล้องจริงๆนะ speed จริงๆ มันก็จะเป็น1,400นั่นแหละนะครับผม นะอีกหนึ่งข้อดีนะครับที่ผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือเรื่องการ Copy ไฟล์ลงเนี่ยแหละนะครับ มันเร็วมากนะ คือแป๊บแป๊บเดียวนะครับ วิ่ง 600 อย่างเงี้ยนะครับ เร็วมากนะครับ อย่างการ์ด UHS2 นะครับ ผม test ไปแล้วแหละ ไอตัวเนี้ยปกติมันก็จะวิ่งอยู่ที่ราวๆ 200 ประมาณ 200 นิดๆ วิ่งทั้ง write ทั้ง read เลยนะ ก็จะใกล้ๆกันอยู่ที่ประมาณ 200 นิดๆนะครับ เวลาที่เราโยนไฟล์จากตัวการ์ดเนี่ยลงคอมเนี่ยมันจะเร็วกว่าเยอะมากๆนะครับไอเวลาที่เราโยนการ์ดลงคอมเนี่ยเราใช้ค่า read นะครับค่าอ่านนะครับคืออ่านที่ตัวการ์ดแล้วเอามาลงเขียนที่ตัวคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ ผมมีไฟล์ตัว 8K RAW ของ Canon R5 นะครับ ตัวนี้ 45.95 กิก เดี๋ยวผมจะทำการโยนลงไปดูซิว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ 1 2 3 ก็เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่านะครับความเร็วเนี่ยนะครับมันต่างกันอยู่ประมาณ 3 เท่าอะตีไป 3 เท่าประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วที่ได้เนี่ยมันก็จะต่างกันประมาณนี้แหละ ซึ่งสมมุติว่าเป็นไฟล์ใหญ่ๆ ถ้าเป็น UHS-II โยนไปสัก 15 นาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นไอตัวเนี้ยนะครับโยนทีก็แค่ประมาณ 5 นาทีอะไรเงี้ยก็ประมาณ 5 นาทีก็ได้แล้วอะไรเงี้ยก็ต่างกันอยู่พอสมควรนะสำหรับงานที่ต้องการความรวดเร็วในบางครั้งในบางกรณีนะครับก็โยนปุ๊บตัดต่อเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องเสียเวลาเป็น 10 นาทียิ่งไฟล์ยิ่งใหญ่ยิ่งรอนานกว่านี้ยิ่งความต่างมันก็จะยิ่งเยอะมากขึ้น มันก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของการที่มันเร็วกว่านะครับโอเค ทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการประกันนิดนึงแล้วกันนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ Prograde นะครับถ้าเป็นตัวการ์ดนะครับเขาจะประกันอยู่ที่ 3 ปีนะครับส่วนถ้าเป็นในส่วนของ card reader นะครับจะอยู่ที่ 2 ปี มีตัวแทนในไทยนะครับข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องเก็บกล่องแล้วนะเพราะว่าตัวการ์ดเนี่ยทุกตัวนะครับมันจะมีในส่วนของ serial number นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเก็บกล่อง อันนี้ก็เป็นจุดที่ผมโอเคมากๆเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยต้องเก็บกล่องเก็บกันเต็มบ้านเลยนะครับบางทีก็กล่องหงกล่องหายอะไรเงี้ยเคลมกันไม่ได้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องเก็บกล่องก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของ serial number ด้วยนะครับเช็คได้ว่าคุณซื้อจากที่ไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะเคลมได้ถ้ามีปัญหาจากการผลิตเองนะครับประมาณนี้ถ้าไม่ได้เกิดจากการใช้งานจากการตกหล่นนะก็สามารถที่จะเอามาเคลมเอามาตามเวลาระยะเวลาได้ปกตินะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับราคา ตัว Prograde CFexpress Type B ตัวนี้นะครับมันมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวนะตอนนี้หลักๆเลยนะครับก็จะมี 325 กิกนะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 20,000 กับอีก 400 บาท แล้วก็ในส่วนของ 650 กิกนะครับตัวนี้อยู่ที่ 31,400 บาท โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าสำหรับคนที่ใช้ Canon R5 นะครับแน่นอนว่าต้องมองหาพวก CF-Express Type B อยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันมีหลายยี่ห้อนะก็ต้องเลือกดูแล้วกันว่าคุณอยากจะได้อะไรยังไงนะครับว่าความเร็วประมาณไหนนะครับตัวนี้ก็การันตีอยู่ที่ 1,400 นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับคนที่จะถ่าย 8K นะยังไงก็ต้องมีแหละ CF-Express Type B นะครับนะก็ Prograde ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับประมาณนี้ละกันในส่วนของตัว CF-Express Type B Prograde ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย